สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ครับ ประจำช่วงเช้าของวันที่ 19 มีนาคม ปี 2022 นะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้แม้ว่าจะมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบกว่า 1 เดือนนะครับ ขึ้นไปแต่ระดับบริเวณ 1,998 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งใกล้ระดับ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา จนราคาเนี่ยปิดไปบริเวณ 1,978 เหลือช่วงบวกแค่ประมาณ 4.1 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นนะครับ ทางนี้ต้องบอกว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยตอบสนองต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้าไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาทำให้ทองคำลดในส่วนของช่วงบวกลงนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำตลาดโลกกลับมาเคลื่อนไหวในแดนลบเล็กน้อยครับ 1,976.54 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ลบประมาณ 1-2 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัย ก็มีการแข็งค่าขึ้นมายืนเหนือระดับ 100 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งทำให้ทองคำ ซึ่งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ถูกกดดันจากแนวโน้มของดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้นนะครับ ปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ หากมีแนวโน้มทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นครับ ทองคำก็มีโอกาสค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับ ทางนี้เนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียมีการออกมาประกาศกร้าวนะครับ บอกว่ามาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกไม่ได้ส่งผลระคายต่อรัสเซียเลย แล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียด้วยนะครับขณะที่ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกยังมีการพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนดำเนินต่อไปนะครับ รวมทั้งรายงานว่าบริษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียประกาศระงับการผลิตน้ำมันเนื่องจากมีคนงานหยุดงานประท้วงนะครับ ภาวะอุปทานที่ตึงตัวอยู่แล้ว ก็มีแนวโน้มตึงตัวมากยิ่งขึ้น ทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ทองคำยังสามารถบวกได้ก็มาจากการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของสินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะตลาดหุ้นของสหรัฐที่มีความผันผวนแล้วก็มีการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทางตลาดหุ้นสหรัฐถูกกดดันจากบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการพุ่งทะยานขึ้นเหนือระดับสูงสุดในรอบ 3 ปี ทิศทางดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐที่ไต่ระดับหรือขยับขึ้นครับทำให้ผลตอบแทนของ การลงทุนในกิจการในฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีผลประกอบการที่แย่ลงนะครับก็เลยมีแรงขายในส่วนของหุ้นในฝั่งสหรัฐออกมาทำให้ดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ อ่อนตัวลงกันทั่วหน้าครับนักลงทุนยังคงจับตาดูผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของฝั่งสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากBank of America มีการเปิดเผยผลประกอบการไปแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีบริษัทอย่างเช่น Tesla United Airlines American Airlines นะครับ IBM Johnson & Johnson American Express นะครับแล้วก็บริษัทอีกขนาดใหญ่อีกหลายบริษัทเลยมีการเปิดเผยผลประกอบการออกมาถ้าผลประกอบการออกมาดีนะครับมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐมีสัญญาณของการฟื้นตัวทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงนะครับตลาดหุ้นของไทยก็มีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นแต่ว่าถ้าผลประกอบการของตลาดหุ้นของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐออกมาแย่หรือ drop ตัวลงครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับมากดดันในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐและก็กลับมาหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ามีการออกมาคาดการณ์นะครับถึงแนวโน้มภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกโดยประธานธนาคารโลกนะครับมีการออกมาปรับประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปี 2022 ลงจากก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าจะขยายตัวที่ระดับ 4.1% ในปี 2022 แต่ล่าสุดเนี่ยมีการลดประมาณการลงนะครับเหลือการขยายตัวเพียงแค่ 3.2% เท่านั้นทางนี้เนี่ยประธานธนาคารโลกให้เหตุผลว่าผลกระทบของเศรษฐกิจโลกส่วนหนึ่งมาจากผลกระทบจากรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับซึ่งกลุ่มประเทศยุโรปแล้วก็เอเชียกลางซึ่งมีการค้าขายกับรัสเซียแล้วก็ยูเครนน่าจะได้รับผลกระทบจากประเด็นความขัดแย้งดังกล่าวทางนี้ World Bank ก็มีแผนที่จะตั้งกองทุนวงเงิน 1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐปล่อยกู้ให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งการปล่อยเงินกู้ดังกล่าวเนี่ยจะมีวงเงินกู้ระยะเวลาประมาณ 15 เดือนแล้วก็ปล่อยกู้ประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ธนาคารกลางโลกหรือว่า World Bank เตรียมเอาไว้รับมือภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหรือถดถอยนะครับมุมมองดังกล่าวถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือกดดันตลาดหุ้นแต่ก็กระตุ้นและก็พยุงทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับหลังจากคุณเจมส์บูลาร์ดนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาเซนต์หลุยส์ออกมาพูดอีกแล้วหรือออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการสนับสนุนให้เฟดมีการเร่งขยับหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจำกันได้นะครับคุณบูลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์เป็นประธานเฟดท่านแรกๆที่ออกมาสนับสนุนให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point เพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับแต่ครั้งล่าสุดเลยเนี่ยต้องบอกว่า นักลงทุนก็เชื่อหรือคาดการณ์นะครับว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐประจำเดือนพฤษภาคม ธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 50 basis point แล้วก็เป็นการขึ้นในระดับที่ค่อนข้างมากก็คือมากกว่า 25 basis point เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ปี 2000 นะครับการคาดการณ์ของ Fed Fund Rate เนี่ยบ่งชี้อัตราดังกล่าวที่ระดับ 96% นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณบูลาร์ดเป็นคนสนับสนุนให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับ แต่ครั้งล่าสุดคุณเจมส์บูลาร์ดออกมา ส่งสัญญาณครั้งใหม่ครับ บอกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในปีนี้เนี่ยควรจะขึ้นทั้งหมด 3.5% แล้วก็อาจจะต้องมีครั้งใดครั้งหนึ่งในการประชุมที่เหลืออีกทั้งหมด 6 ครั้งในปีนี้นะครับ ที่เฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยถึง 75 basis point หรือว่า 0.75% นะครับ ทางนี้ถ้าเราจำกันได้เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว 1 ครั้งในเดือนมีนาคมนะครับ 25 basis point แล้วก็มีการคาดการณ์ในลักษณะของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทั้งหมด 3.5% ใช่ไหมครับ ขึ้นไปแล้ว 0.25 การขึ้นดอกเบี้ย อีก 6 ครั้งที่เหลือเนี่ยจะต้องขึ้นทั้งหมด 3.25% ก็แสดงว่าจะขึ้นทั้งหมด 50 basis point เนี่ยทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ แล้วก็จะต้องมีครั้งใดครั้งหนึ่งขึ้นประมาณ 75 basis point หรือ 0.5% ถึงจะได้ระดับ 3.5% นะครับ การออกมาแสดงท่าทีและส่งสัญญาณดังกล่าว หลายคนวิตกกังวลครับว่าถ้าเงินเฟ้อยังคงมีแนวโน้มเร่งตัวหรือขยับขึ้น ใกล้กับระดับสูงสุดในรอบ 40 ปี น่าจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการเร่งในส่วนของการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ตามท่าทีที่คุณเจมส์บูลาร์ดสนับสนุน หรือส่งสัญญาณเป็นการกลุยทางเอาไว้นะครับ ปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับไปดันให้ทิศทางดอลลาร์สหรัฐ มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ 2 ปีนะครับ ขึ้นไปไฮที่ระดับ 100.8694 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นไฮใหม่เหนือจากวันที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้เนี่ยดอลลาร์ได้รับแรงหนุนจากแนวโน้ม ของทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน พุ่งทะยานขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ 3 ปีนะครับ แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าถือครองดอลลาร์สหรัฐในการเก็งกำไรจากทิศทางดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการแข็งค่า หรือมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้ นักลงทุนมีการคาดการณ์ครับว่า แนวโน้มหรือทิศทางของดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสขยับหรือแข็งค่าได้ต่อตามภาวะดอกเบี้ยที่มีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นนะครับสัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำนะครับทุกครั้งเลยที่ดอลลาร์มีการทำ new high หรือทำระดับสูงสุดครั้งใหม่นะครับเราจะเห็นทองคำมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงขณะที่พอดอลลาร์แข็งค่าเงินบาทก็จะกลับไปอ่อนค่าหรือขยับขึ้นนะครับทางนี้เนี่ยนักลงทุนยังถือครองดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยในภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าดอลลาร์ถือว่าเป็นสกุลเงินปลอดภัยและก็มีสภาพคล่องในระดับที่ค่อนข้างสูงถ้าเราดูจากกราฟของดอลลาร์สหรัฐนะครับเราจะพบว่าดอลลาร์เนี่ยมีการขึ้นในลักษณะของการปรับตัวขึ้นพักฐาน เป็นรูปแบบของขั้นบันไดนะครับขยับขึ้นมาตามเมาส์ชี้แล้วก็พักฐานนะครับขยับขึ้นมาพักฐานแล้วก็เป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นดังนั้นเนี่ยการพักฐานหรือการย่อตัวลงมาของดอลลาร์จะเห็นไหมครับว่าเขาไม่เคยต่ำกว่ายอดของรอบที่ผ่านมาที่เขามีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาดังนั้นเรามองว่าแม้ว่าดอลลาร์เนี่ยจะมีการขยับและปรับตัวขึ้นได้นะครับแต่ก็น่าจะเห็นจังหวะของการปรับฐานหรือการพักฐานลงมาในช่วงสั้นซึ่งให้ดูในส่วนของระดับ 99.4 99.5 ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าดอลลาร์อ่อนค่าหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวมองว่าดอลลาร์ยังมีโอกาสขยับแล้วก็ไต่ระดับขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าในภาวะที่หลายคนมองว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่ามีความเสี่ยงในระดับสูงต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยทองคำมักจะขึ้นสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นกับดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะว่าถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันแต่ว่าการขยับขึ้นของทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นได้น้อยกว่าการขยับขึ้นของดอลลาร์จังหวะที่ดอลลาร์ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเนี่ยทองคำก็จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับดังนั้นในช่วงที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทองคำจะอ่อนตัวและย่อตัวลงนะครับก็ให้หาจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อถ้าดอลลาร์สหรัฐเริ่มอ่อนตัวและย่อตัวลงมานะครับให้ดูว่าดอลลาร์จะหลุดในระดับ 99.4 99.5 ไหมถ้าไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าดอลลาร์อาจจะมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้อีกครั้งพอดอลลาร์กลับขึ้นไปแข็งเนี่ยก็ค่อยหาจังหวะในส่วนของการขายหรือเล่นรอบออกมานะครับดังนั้นแม้ว่าทองคำจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับแต่ก็ยังคงมีแรงขายออกมาเป็นช่วงๆแล้วก็จะเห็นการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาตามจังหวะที่ดอลลาร์ขยับขึ้นแล้วก็ทองคำจะมีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจับจังหวะการลงทุนถูกดูจากดอลลาร์เป็นปัจจัยชี้นำนะครับก็น่าจะทำให้จับจังหวะซื้อขายทองคำได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้พอมาดูทิศทางของตลาดหุ้นของไทยในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัว Set 50 เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้น หลังจากช่วงก่อนหน้าเนี่ยมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงค่อนข้างมากนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเราดูจากแรงซื้อแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติ ยังพบว่านักลงทุนต่างชาติวันนี้ยังมีลักษณะของการขายสุทธิทั้งในตลาด Futures นะครับ เมื่อวาน short ไป 11,278 สัญญา แล้วก็ขายในฝั่งตลาดหุ้น 164.62 ล้านบาทนะครับ ก็ขายทั้งในตลาดหุ้น short ทั้งในตลาด TFEX ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงโมเมนตัมหรือทิศทางของ fund flow หรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติอาจจะชะลอการไหลเข้าในช่วงนี้นะครับ ก็เลยมองว่าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะขยับและปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลมากนัก แล้วก็ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงของตัว Set 50 Index Future น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ค่าเงินบาทมีแนวโน้มที่ยังคงอ่อนค่าได้ต่อนะครับ ทางนี้ยังแนะนำนะครับว่าถ้า S50 M22 หรือตัว Set 50 Index Future rebound และฟื้นตัวขึ้น ให้ดูในส่วนของแนวต้านในโซน 994 ถึง 996 994 เป็นระดับสูงสุดของเมื่อวาน 996 เป็นระดับสูงสุดของ Set 50 Index Future ก่อนที่จะหยุดยาวในช่วงสงกรานต์นะครับ ถ้าตัว Series M ขยับและปรับตัวเข้าใกล้ระดับแนวต้านดังกล่าวยังไม่ผ่าน เราแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายหรือสถานะ short เพื่อลงทุนระยะสั้นนะครับ Stop Loss หรือตัดขาดทุน ถ้าผ่านบริเวณ1,000 กับ 4 จุดนะครับ เมื่อตัว Series M อ่อนตัวและย่อตัวลงมาทยอยเข้าซื้อคืน โดยใช้ในส่วนของแนวรับนะครับ 987 เป็น low เมื่อวาน 982 เป็นแนวรับทางด้านเทคนิคนะครับ เป็นฐานของดัชนี เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยในโซนระดับ 987 982 ก็ถือว่ามีลักษณะของการแกว่งตัวหรือการย่ำฐานของดัชนี ทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ายืนเหนือระดับ 982 ไม่อยู่จริงๆ สามารถถือสถานะขายต่อ โดยมีแนวรับถัดไปที่ระดับ 975 จุดนะครับ ทิศทางและโมเมนตัมเนี่ยอาจจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลง ซึ่งการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทยมองว่าเป็นการเด้งขึ้นระยะสั้นหรือเป็นการ rebound ขึ้นในช่วงสั้นเท่านั้นครับ สำหรับตัว Single Stock Future หรือว่าหุ้นรายตัวนะครับ แนะนำในส่วนของตัวบริษัท TISCO นะครับ ทางนี้บริษัท TISCO Financial Group จำกัดมหาชน หรือเรารู้จักกันในนามของธนาคาร TISCO นะครับ ก็ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ Holding Company ของกลุ่มธุรกิจทางการเงิน TISCO นะครับ มีทั้งธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็มีในรูปแบบของการปล่อยสินเชื่อบริการเงินฝากตัวแทนขายประกัน บริษัทจัดการการเงินนะครับ แล้วก็บริษัท custodian TISCO เพิ่งเปิดเผยผลประกอบการประจำไตรมาส 1 ออกมานะครับ มีกำไรเป็นไปตามที่คาดการณ์ก็คือเติบโตประมาณ 1.8% กำไรสุทธิอยู่ที่ 55.49 ล้านบาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูถึงการเปิดเผยหรือการรายงานในรายละเอียดจริงๆเนี่ยเราพบว่าในส่วนของตัว NPL หรือว่าหนี้เสียมีการปรับตัวลดลงนะครับ อยู่ที่ระดับ 571 ล้านบาทนะครับหรืออยู่ที่ระดับ 2.15% ต่อสินเชื่อโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของกิจการในระดับที่ค่อนข้างต่ำแม้ว่าอัตราผลตอบแทนของสินเชื่อจะมีสัญญาณโทษครับแม้ว่ารายได้รวมจากการดำเนินงานจะลดลงนะครับแต่อัตราผลตอบแทนจากการปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากต้นทุนการเงินปรับตัวลดลงนะครับทั้งนี้ TISCO ยังมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการขยายตัวของสินเชื่อในปีนี้นะครับน่าจะมีสัญญาณของการเติบโตได้ 4-5% นะครับทั้งนี้เนี่ย TISCO มีกำไรในปีที่ผ่านมานะครับก็เลยประกาศจ่ายผลประกอบการจ่ายปันผล 7 บาท 15 สตางค์ถ้าคิดจาก ราคาที่ระดับ 100 บาทณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าจะให้ยิวประมาณ 7.15% หรือให้ผลตอบแทนประมาณ 7% กว่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่จ่ายปันผลในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับทางนี้จะขึ้น XD นะครับในวันที่ 29 เมษายนพูดง่ายๆว่าถ้าซื้อหุ้นก่อนวันที่ 19 เมษายนก็จะได้รับเงินปันผลที่ระดับ 7 บาทกับ 15 สตางค์ต่อหุ้นไปนะครับจ่ายเงินปันผลเนี่ยในวันที่ 19 พฤษภาคมดังนั้นเรายังมองว่า TISCO ยังถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ในระยะสั้นก็ยังมีแนวโน้มที่จะค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับโดยรวมภาพของ TISCO เนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง Sideway Up นะครับการขยับหรือการปรับตัวขึ้นไม่ได้ร้อนแรงมากนักดังนั้นให้ดูว่า TISCO จะสามารถยืนเหนือแนวรับในโซน 98 บาท 75 สตางค์ 97 บาทได้ไหมถ้ายังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือกรอบที่เป็นทิศทาง Sideway Up ในระดับดังกล่าวได้ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อหรือสะสมนะครับเมื่อตัว TISCO ขยับและปรับตัวขึ้นให้ทยอยแบ่งขายก็มีแนวต้านแรกที่ระดับ 102 บาทครับแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยมองต้านถัดไปบริเวณ 104 บาท 75 สตางค์นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าเข้ามาลงทุนในช่วงนี้นะครับ YLG Future ก็มีการ ลดในส่วนของค่าคอมมิชชั่นลงตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ สูงสุด 80% ในส่วนของราคาโปรโมชั่นเนี่ยก็ตามสไลด์ที่ขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับนอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถไปเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกได้นะครับเพียงแค่เปิดบัญชีกับ YLG Future ถ้าสนใจลงทุนในตลาดต่างประเทศก็สามารถสมัครเปิดบัญชีกับ YLG Future ได้ครับ มาดูในส่วนของแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับแนวโน้มและโมเมนตัมของราคาทองคำเนี่ยเรายังใช้กราฟเดิมของเมื่อวานเลยนะครับถ้าเราจำกันได้เนี่ยเมื่อวานนี้เราต้องบอกว่าราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเข้าใกล้กรอบแล้วก็เป็น channel ด้านบนนะครับซึ่งเป็นการไต่ระดับหรือไถขึ้นต่อเลยไม่ย่อเลยนะครับขึ้นมาได้เพียงแค่ 1,998 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับสำหรับวันนี้นะครับจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวและย่อตัวลงมาถือว่าเป็นจังหวะดีในส่วนของการเข้าเก็บนะครับเราให้แนวรับที่บริเวณ 1,972 เป็นโลของเมื่อวานแล้วก็เป็นโลของวันศุกร์นะครับถ้าราคาทองคำไม่หลุด 1972 ถือว่าเป็นรับย่อยรับแรกที่สามารถเข้าซื้อเล่นสั้นได้นะครับแล้วก็จะมีแนวรับอยู่บริเวณ 1,966 ซึ่งเคยเป็นไฮแล้วก็เป็นยอดของรอบที่ผ่านมาครับทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำถ้ายังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้นะครับเรายังมองว่า ราคายังมีโอกาสค่อยๆขยับหรือไต่ระดับขึ้นต่อได้นะครับก็ยังมีเป้าหมายที่ 1,998 1,202 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับเชื่อมในส่วนของระดับต่ำสุดให้ผ่าน low ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากันนะครับเป็นกรอบแล้วก็ channel ของทิศทางขาขึ้นจะมีจุด stop loss และตัดขาดทุนที่บริเวณ 1,949 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับซึ่งถ้าราคาทิ้งตัวลงมาแรงๆจนหลุด 1949 แนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกของทองคำจะเสียไปนะครับดังนั้นเนี่ย 1972 1966 1949 จะเป็นจุดที่สามารถเข้าซื้อในส่วนของตัวทองคำหวังทำกำไรจากการแกว่งตัวหรือการค่อยๆขยับและปรับตัวขึ้นนะครับโดยแนวต้านเนี่ยยังให้ในโซน 2,002 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนในรอบที่ผ่านมานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนต้นเดือนมีนาคมเราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยไต่ระดับแล้วก็ขยับขึ้นไปชนหรือเข้าใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าวนะครับก็มักจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมานะครับดังนั้นในโซนตั้งแต่ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนขึ้นไปนะครับ ความผันผวนและก็การแกว่งตัวของราคาทองคำเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะต้องใช้วิธีการลงทุนระยะสั้นจากการค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับโดยให้ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงแล้วก็แบ่งขายเมื่อราคาขยับและปรับตัวขึ้นนะครับทั้งนี้หากคิดเป็นราคาเงินบาทนะครับในส่วนของโซนเข้าซื้ออยู่ที่ระดับ 31,350 ถึง 31,100 บาท จุดขาย อยู่ที่ระดับ 31,950 ถึง 32,250 บาทต่อบาททองคำนะครับ GOM22 ในตลาด TFEX นะครับหรือ Go Online แนวต้านจะอยู่บริเวณ 2,005 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึงระดับ 2,000 กับ 24 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มีพรีเมียมหรือส่วนต่าง Gold Spot 3 เหรียญนะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,969 ถึง 1,952 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับทองคำในวันนี้ครับ ในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับฝั่ง YLG Bullion นะครับตอนนี้ก็ลดเงินวางหลักประกันลง 50% นะครับถ้าสนใจเทรดทองคำออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงก็เปิดบัญชีเทรดกับ YLG Bullion ได้นอกจากนี้ก็มีในส่วนของตัวโปรแกรมออมทองที่นักลงทุนสามารถจะค่อยๆออมทองหรือสะสมในส่วนของตัวทองคำกับทาง YLG ได้เช่นกันนะครับ ครับในส่วนของปัจจัยที่ต้องจับตาในวันนี้นะครับนอกจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วจะมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐช่วง 1:30 น.จะเป็นการอนุญาตการก่อสร้างประจำเดือนมีนาคมและก็ตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านประจำเดือนมีนาคมนะครับเป็นชุดตัวเลขของภาคอสังหาริมทรัพย์ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าตัวเลขชุดดังกล่าวเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงนะครับซึ่งถ้าตัวเลขมีสัญญาณของการ drop ตัวหรือชะลอตัวลงเรามองว่าทองคำก็มีโอกาส rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นจากตัวเลขชุดดังกล่าวได้เช่นเดียวกันครับอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ